สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอลหม่านจานใหม่กับผมปาล์มสุภชัยและคณะกรรมการที่น่ารักทั้ง3ท่านพี่ไก่พี่ผัดไทยและพี่ตงทงครับอรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
และช่วงนี้สนับสนุนโดยตู้เย็นซัมซุงทวีคูลิ่งพลัส รถยนต์ MG และนมตาหมี UHT วันนี้คณะกรรมการแต่งตัวแบบแฟชั่นมากเลยอ่ะ ทำไมฟุ้งฟิ้งขนาดนี้
ก็เป็นคุมโทนค่ะ
โอ้ฮะ
ตัวเดียวกันหมดไง
โอเคแต่มาถึงแขกรับเชิญของเราในวันนี้ดีกว่าฮะแขกรับเชิญของเราวันนี้ครับมาจากซีรีส์วาย
เนาะ
ไหวไหวไหว
สองท่านครับในวันนี้นะฮะนั่นคือฟอร์ดทิติพงษ์และพีทวสุธร สวัสดีครับสวัสดีครับ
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 สวัสดีครับ
สองท่านนี้เล่นคู่กันเลยป่ะหรือว่า
ใช่ครับเล่นด้วยกัน
คู่กันครับ
อ๋อมาจากเรื่องอะไรครับ
บรรยากาศรักเดอะซีรีส์ครับ
อ๋อ character ในเรื่องอะไรยังไงบ้างครับ
หนังผู้หญิงมีไหมหนังผู้หญิง
เป็น ผู้บริหารครับหนุ่มแต่จะเป็นนักแข่งรถด้วย
เขาเรียกอะไรไม่ไหว
จะมีความกะล่อนกะล่อนนิดหน่อย
อ๋อแอล
เจ้าชู้นิด
มันฉีก character กับชีวิตจริงไหม
ๆไม่ค่อยครับผมเป็นคนดี
ส่วนมากคนดีไม่บอกว่าตัวเองนะ พี่ครับ
ของผมเป็นเด็กนักศึกษาปีหนึ่งครับ อยู่สถาปัตย์ครับ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดแต่ว่าต้องไปเจอกับเขา
ไม่ค่อยพูดอะไรอย่างงี้สื่อสารไง
เอาอะไร เหมือนว่าพูดน้อยครับ แล้วก็ไม่ค่อย friendly กับคนอื่น
อ๋อ
แล้วมีอะไรมาให้พวกเรากินบ้างคะ
มีแต่ความ
เขาต้องมาทำอะไรให้เราทาน
นั่นแหละพี่อยากสื่อแบบนี้
แต่ใช้คำผิดนะ
เอาละค่ะ
อันนี้เรา character ต้องพูดน้อยๆ
แต่เขาทำกับข้าวกันเก่งไหมจ๊ะ
นี่ชอบทำกับข้าวครับ
อุ้ยว่ะที่บอกว่าชอบเนี่ยชอบทำอาหารอะไรครับ
ใช่
เออ
อาหารไทยครับอาหารไทย
อาหารไทย ใช้เมนูอะไรบ้างฮะที่เราชอบทำ
โอ้ต้มผัดแกงทอดได้หมดเลยครับ
ต้มผัดแกงทอด
อืม
อันนี้ก็ทำได้ทุกอย่างและพีชนะครับ
ผมเน้นทานอย่างเดียวครับ
อ้าว
ทำไม่ได้สักอย่าง
พอทำกับข้าวเป็นนะทำไมอะลูก
อ่ะ
อยู่เวลาอยู่คนเดียวครับอยู่หออยู่คอนโดคนเดียวก็ทำกินเองเพราะเปลืองตังค์ไงครับ roommate กิน
เมนูที่ทำกินเป็นประจำ
ถ้าทำใส่หม้อเป็นแกงเขียวหวานครับ
อุ้ย
ใช่
เธอเก่งนะเธอเก่ง
ตอนเนี้
อาหาร
ยผมไม่ค่อยห่วงเนี่ยผมห่วงพีท
สู้ๆ
ไม่เป็นไรขอให้จับได้ไข่คณะกรรมการแล้วกันนะ
อ่ะครับ
ผู้ชาย
นะฮะวัน
ผม
อาหารเป็นมี
นี้พร้อมนะครับทั้งสองท่าน
พร้อมครับครับ
พร้อมแล้วจำที่ได้เลยครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะเล่นเกมนะฮะง่ายๆนะครับเพียงแค่เป็นคนที่สังเกตและเป็นคนความจำดีเท่านั้นนะฮะถ้าใครชนะนะครับก็จะได้เลือก
อ่า
CMC วัตถุดิบในการทำเมนูอาหารในวันนี้9อย่างผู้ที่แพ้จะได้เลือกแค่6อย่างนั่นเองนะฮะมาครับถ้าพร้อมแล้ว
ครับ
เริ่มเกมเลยครับ
มันดูไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
ดู ไว้
ดูไม่รู้นะแยกไม่ออกนะเนี่ย
เดี๋ยวภาพนี้จะหายไปภาพนี้จะหายไป
ฉันเห็นแล้วสามชั้น
สามชั้น
คำถามมีว่า
นะสามชั้น
อะไรในนี้เยอะที่สุดถ้าทราบแล้วกดกระดิ่งตอบได้เลยครับ
กดเลยกดเลย
ฟอร์ด
ผมว่าหมูครับ
หมูอะไรครับ
หมูสามชั้น
หมูสามชั้นเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ไอ้ปาล์มนี่นะ
ทำไมอ่ะ
นะรู้เลยอ่ะ
ตอนแรกก็งงว่าให้ดูอะไรเหมือนกันแต่ว่าพอมองรวมๆเป็นเนื้อหมดก็น่าจะเป็นหมูครับ
และพีทเห็นไหม
ครับ
พีทเห็นไหม
ผมมองแต่สีของเนื้ออย่างเดียว
มาครับเจมซีเลยฮะเจอเลย
อะไรอ่ะ เซียมซีจ้า
ครับ CMC ในนี้เป็นวัตถุดิบของเราในการทำเมนูอาหาร9อันให้พี่ครับทีละอัน อันแรกเป็น ผักชีฝรั่ง อันที่สองเป็น ผักบุ้ง มีเนื้อบ้างไหม
ขอเนื้อหน่อยได้ไหม
อันที่สามสะระแหน่
เอาละ
โอ้ย หอยแดงเอ้ยหอมแดง
อะไร
อันที่ห้า
น้ำเงินอีก
อุ้ยชะอม
โอ้ยอะไรเนี่ย
แล้วคุณจะทำอะไรให้เรา
คลีนช่วงนี้คลีน
อุ้ย ไม่ได้อะไรเลยกรรมการงดช่วยเหลือ
อันนี้คือผมไม่สามารถจับไข่ได้เลยเหรอครับ
ไม่ได้จับไข่แล้วกรรมการช่วยฟอร์ดไม่ได้แล้ว
อีก3ไม้
เหลืออีก3และนี้ เสียใจด้วยจ้า
ว้า
เหลืออีก2อัน
โอ้ลูก
ครับ
ได้เนื้อ
ไข่ไก่
ก็ยังดี
ก็ยังดี
อีกหนึ่งอันใช่ไหมครับ
อีกหนึ่งอันฮะ สีอะไร อุ้ย ผักชี
ผักชีฝรั่งนะผักชี
แล้วผักไม่มีผักหลักเลยอ่ะ
คุณพระ
แหมอุทานเรียกคุณพระกันเลยทีเดียวนะครับน้องฟอร์ดอ่ะเลือกวัตถุดิบได้9ครั้งอ่ะแต่ก็ได้ของมาดังนี้โอ้โห ได้ของมาตั้ง7อย่างอ่ะแต่เป็นพืชผักล้วนๆไป6แล้วล่ะก็ยังดีได้ไข่ไก่มาอ่ะแต่ก็หนักใจตรงที่ว่าดันจับได้กรรมการงดช่วยเหลือนั่นสิ งานเข้าแล้วล่ะครับน้องฟอร์ด
ของพีท6อันครับ
นี่ครับ
เป็นอุ้ยอันนี้ไข่เยี่ยวม้า อันนี้มาถึงก็ได้ไข่เลย
ครับผม
อันที่สองเป็นแตงกวา เฮ้ย
ครับ
ดวงจู่นะเรา ไม่ได้อะไรเลยไม่ได้อะไรเลยไม่ได้อะไรเลย
อันนี้ครับ
หอมหัวใหญ่
อุ้ย ต้องจับกันได้
เหลือสองอัน
ยำพี่พีทเป็นไปได้
ยำสอง
เฮ้ยสีเขียว
แต้มบุญหมดแล้วจ้า
เอาแล้วจะกินอะไรกัน
อะไรเนี่ย
อันสุดท้ายแล้ว
อันนี้ครับ
สวยจังเลย
สวยจังเลยอันน่าจะเป็นกรรมการนะครับน่าอาจจะทำอะไรกินล่ะครับน้องพีทเลือกมา6อย่างแต่ได้แค่3อย่างอาจจะทำอะไรเป็นอาหารดีละเนี้ยหนักใจจริงๆแต่เบรกหน้าน้องพีทยังมีสิทธิ์ที่จะลุ้นจับไข่เรียกคณะกรรมการอยู่นะครับ
พุทโธธัมโมสังโฆ แต่ตรงนี้เราใช้ได้หมดป่ะครับ
ได้หมด
ใช้ได้หมดตรงนี้ใช้ได้หมดอยากใช้อะไรได้หมด
สองนะบนเชฟว่าได้หมดเลย
อย่างน้อยอาจจะมีกรรมการมาช่วย
อ่ะ
พีทยังมีสิทธิ์แต่ฟอร์ดหมดแล้ว นะจ๊ะไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามา cooking กัน
ตายแล้ว
สาระแหน่ครับ หอมแดง ชะอมครับ
ถ้าอยู่ฝั่งนี้ครับไข่เยี่ยวม้าครับ
ไข่ไก่ มีผักชีฝรั่งผักบุ้งครับผักบุ้ง ผักบุ้งสะระแหน่
ที่จะทำน่าจะเป็น
ไม่ได้ผมครบแล้วครับมี
แต่ผมไม่
ผักชีฝรั่งครับคิดว่าน่าจะเป็นอารมณ์ไข่เจียวแบบไข่ชะอมครับแต่อาจจะเป็นไข่ที่หลายผักหน่อยอันนี้ผมว่ากลิ่นแรงเอาไว้ top up พอครับ
ฟอร์ดหมดกินแล้วฟอร์ดหมดกินแล้ว
ใช่
แต่ฟอร์ดเขาเอาตัวรอดได้
ครับผม
อย่าพูดเยอะครับ
เหลือแต่พีทนี่แหละฮะกติกาง่ายๆครับในนี้จะมีไข่ทั้งหมดนะฮะ6ฟอง3ฟองเป็นชื่อคณะกรรมการที่จะมาช่วยเราและอีก3ฟองช่วยตัวเองนะจ๊ะ
ครับผม
1ฟองให้พี่ครับเดี๋ยวเปิดให้
1ฟองอันนี้เลยครับ
พี่ทองทอง
พี่ไก่เฮ้ย
นั่งเหมือนเดิมครับทำคนเดียว อะไรอ่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยเขาคิวแล้ว
พัฒนา
แล้ว ใช่แล้ว
เธอทำอะไรอ่ะ
20 นาทีครับ
ครับผม
เธอทำอะไรปอดเธอทำอะไร
ผมว่าไข่เจียวน่าจะ work สุด
แล้วแต่เธอ
แล้วพีทจะทำเมนูอะไรครับ
จริงผมไม่เคยทำอาหารอะไรเลยครับแต่ว่าเคยทำอยู่เมนูเดียวคือผัดน้ำมันหอย
อาจจะแบบเลือกเป็นผัก
ก็เลยจะเอาไข่เยี่ยวม้ากับแตงกวาผัดหัวหอมผัดน้ำมันหอย
แตงกวาน่าจะประดับครับ แล้วก็จะน่าจะผัดกับหอมหัวใหญ่อย่างเดียวครับ
ฉันลุ้นกับเธอล่ะ
วัตถุดิบอับจน
โอ้โหไปตอกย้ำน้องเขาอีกเรามาดูน้องฟอร์ดแล้วก็กำลังหั่นชะอมอยู่นะครับนั่น ดูดีครับผมกลับมาที่น้องพีทของเราก็กำลังปอกหอมหัวใหญ่อยู่เลยค่อยๆทำนะน้องของเรามีน้อยเดี๋ยวเสร็จเร็ว
มีคนเคยเอาหัวไชโป๊ผัดไก่เนี้ยแล้วบังเอิญอร่อย
มากเลยครับ
ถ้าเป็นทางเลือกนั้นเล่าให้เธอฟัง
กินไม่นาน
ไม่กรรมการเหงาไง
กุ้งแห้งเอาไหมกุ้งแห้ง
เดินเล่น
กุ้งแห้ง
มีอะไรทำ
อ่ะลูกอ่ะ
กุ้งแห้งเอาได้ครับ
ลูกกวานการปูเนี่ยถ้าเธอใส่ฉันด่านะ เวลาเดินไปแล้วนะเธอทำถึงไหนแล้ว
หั่นหอมหัวใหญ่ครับ
พริกไทยเม็ดวางไว้ให้เธอสงสัย เราช่วยเราปอกไข่ได้ไหม
ไม่ได้ให้น้องปอกไข่ สอนได้
หอมได้เหรอมาสิหอมให้
สอน
อ๋อได้ยินว่าหอมได้ก็กลับมาหอมน้อง
ใจเย็นครับพี่ธงมาดูน้องฟอร์ดของเราแล้วก็กำลังหั่นผักบุ้งเรียบร้อยแล้วล่ะครับแล้วก็หั่นผักชีต่อเลยล่ะครับนั่นส่วนน้องพีแล้วก็พาไข่เยี่ยวม้าออกมาแล้วล่ะครับผม
ช้ามากเธอเหลือเวลา5 นาทีสุดท้ายเธอทำไหม
15 นาที
ฉันไม่ชอบเห็นคนทำช้าถ้าช้าอึดอัดยืดยาด ว้าย
เฮ้ย
น้องเขาเสร็จแล้วก่อนน้องเขาเสร็จ
จริงเหรอครับ
ปอกไข่เสร็จปอกไข่เสร็จ
ปอกไข่เสร็จแล้วฮะ
แล้วจะทำอะไรต่อ
ครับเดี๋ยวรอเอาไข่เยี่ยวม้าไปทอดครับ
ไปทอดที่ไหนฮะวัดไหนอะ
ครับ
อ๋อไม่ใช่ทอดกฐินเหรอ
ใส่ไข่ไปเยอะๆเออ
ว้าทอดกระถินก็มามาดูไข่เยี่ยวม้าของน้องพีชดีกว่าแล้วก็ลงไปทอดแล้วล่ะครับนะส่วนน้องฟอร์ดของเราแล้วก็กำลังหั่นหอมแดงอยู่อ่ะโดยมีพี่ผัดไทยแล้วก็กำลังเอาผักบุ้งมาชุบแป้งเตรียมทอดอยู่นั่นเอง
เก่งมากพีททำไมเป็นกระจุกอยู่เดียวกัน
เฮ้ยเขาหั่นเป็น
ครับผม
เอาฝาออก
กูมันเหงาครับ
ฉันยกอันนี้ออกไปเก็บนะ
ครับผมขอบคุณครับ
ใส่ไปทีละห้า
เธอใช้ไม่ใช่เหรอที่เธอใช้ฉันเอาไปเก็บเหรอเนี่ยเธอไม่มีสิทธิ์ใช้คณะกรรมการเป็นยังไงผักบุ้งเธอ
กำลังไปได้สวยครับ
เธอเหลือเวลาอีกแค่12 นาที
อุ้ยไหม้เปล่าวะไม่ไหม้นะ
ไม่
เธอดูสิเธอดูสิเธอดู สวยมากเธอทำตั้งนานเนี่ยผักบุ้งยังไม่เสร็จ
ได้ไหมเธอดูดิเอาให้กรอบ
นี่สวยมากไข่เยี่ยวม้าเธอดำผสมเกรียม
เออนั่นแหละเหมือนทอดไข่
ได้ไหมครับ
ได้ครับขึ้นมาให้หมดเลย
แต่ให้มัน
เธอเหลือเวลา10 นาทีเธออย่าช้า
เหลือๆครับ10 นาที
ระวังมันจะติดตรงตูดตะหลิว
นั่นเป็นแผล
นี่เธอใช้พริกไก่จากตักพริกให้เธอเหรอทำยังไงก็ได้ให้พริกมันสุก
ไก่ซูอิ้วเหรอ
ใช่
รู้ไหมเคล็ดลับของการผัดพริกให้มันสุกต้องทำยังไง
ทำยังไงครับ
ผัดตอนพฤหัส5 ทุ่ม
ก็จะเป็นวันศุกร์พอดี
ตามนั้นครับน้องพีชนะสำหรับบุ๊กของพี่ทองทองมาดูผักบุ้งทอดกรอบของน้องฟอร์ดกันบ้างแล้วก็สวยงามดูกรอบเลยทีเดียวส่วนนี่น้องพีชของเราแล้วก็ผัดพริกแกงกับหอมหัวใหญ่แล้วล่ะครับแหมน่าสนใจจริงๆล่ะว่าจะกินได้ไหม
แล้วก็เดี๋ยวปรุงน้ำตาลปี๊บน้ำปลาใส่ลงไป
ก็ไหนรู้สึกว่าแน่ก็ได้
อยู่ในตะกร้า
อะไรหรอต่อให้ไข่เจียวน่ากินมากเลยใครจะกินก็กิน
กูไม่กิน
อุ้ยอันนี้ทำอะไรคะ
ผมว่าจะทำซอสไปราดครับคิดว่าน่าจะไม่ได้น่าจะเค็มไป
ไม่เป็นไร
ไปจิ้มกับอันนี้ก็ได้
น้ำปลาใส่ย่าง
น้ำปลาใส่ไปหน่อยนึง
น้ำปลาใส่ไปหน่อยนะครับ
อันนี้เธอลองชิมก่อนว่ารสชาติเป็นไงชิมตัวพริกแกงแล้วชิมตัวแต่มันน้ำลายสอ
ก็หมดแล้วเปิดหน้ามันไหลนั่นแหละนั่นแหละลูก
ของเขาน่ากินมากฉันไม่ได้เป็นของขวัญด้วยนะ
อันนี้ก็แรงอันนี้ก็แรง
อันนี้แรงเกิน
อันนี้ก็แรง ของเขาน่ากินมาก
น่ากินจริงๆแหละครับสำหรับไข่เจียวชะอมของน้องฟอร์ดและพี่ตรงๆแล้วก็เอาจานมานำเสนอแล้วด้วยแหมกรรมการของเราช่วงนี้เหมือนว่างจริงๆนะ ส่วนน้องพีชของเราแล้วก็เอาไข่เยี่ยวม้าลงทอดกับผัดพริกแกงแล้วล่ะครับผม
ตื่นเต้นจังเลยอ่ะไข่
ช่วยไม่ได้ ใส่ได้แล้ว
ไข่ฉีกครับไข่ฉีก
เฮ้ยนางกลับได้แล้วเหรอ
นางกลับได้แต่ว่ามันไม่ใช่แล้วมันเละไปครึ่งนาง
สวยนะ
สวยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อุ้ย
เรามีอะไรไม่เป็น
นี่เสร็จแล้วเหรอ
อันนี้ซื้อที่ไหนอะธงอยากได้อย่างนี้
อะไรนะ
ได้แบบนี้ซื้อที่ไหน
จิ๊กสิ
จิ๊กซอว์เหรอ
เป็นไงบ้างอ่ะ
ตื่นเต้นมาก
ฉันไม่ได้ช่วยอะไรฉันไปหยิบของให้เขาเฉย
ๆไม่มีใครถามนะ
ไม่มีใครถามเลย
ทำไมออกตัวล่ะ
ออกตัวนะ
ไม่ได้เราไม่ควรไปยุ่งอะไร
อ๋อเหรอ
หนูสิ
ไม่ได้เหรอ
เป็นคนใส่ซื่อมือสะอาดไม่ได้ทำอะไรเลย
อยากจะรู้เหมือนกันนะว่าจะเป็นยังไง
ใช่ไข่เยี่ยวม้าเอาไปผัดพริกแกงไม่เคยกิน
ผัดพริกแกง
ที่แรกอะน้องเขาจะเอาอะไรนะผักบุ้งสับสับสับใช่ป่ะแล้วก็ไปตีในไข่รวมเราก็บอกว่าน้องมันจะอร่อยเหรอนางก็นึกขึ้นมาได้ก็เลยเปลี่ยนเอาไปเป็นทอดกรอบ
ทอดกรอบ
แล้วนางก็ทำน้ำจิ้มเองหมดเลยนะเขาทำกับข้าวเป็น
แต่
แต่อร่อยหรือเปล่า
ไม่รู้
ไข่เยี่ยวม้า
เรามีซอสมะเขือเทศให้เขาไหม
เขาไม่เอาเขาไม่เอา
เสร็จไหม
ไม่มีซอสพริก
แล้วปิดฝาได้เลย
มีแต่พริกป่น
ไฟของล่าง
อาจจะได้ครับ
เอาปะ
ได้น่าจะได้อยู่ครับ
สีเขียวจะเป็นแรก
เสร็จแล้วไงใครแคร์พี่
เฮ้ยเสร็จแล้วไงใครแคร์เสร็จก็เสร็จไปสิ
3 นาที
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่แย่
เสร็จแล้วต่อยกันไหม
ทำอาหารเสร็จแล้วต่อยกันเปล่า
เฮ้ย
เลยเหรอ
พีทบอกว่าทำอาหารเสร็จแล้วต่อยกันไหมหนอพูดอย่างนี้มันหยาบเว้ยมันหยาบ เอาไว้เอากับเขาหน่อยเอากับเขาหน่อย
เขาเสร็จแล้ว
มานี่มะนาว
3 นาทีสุดท้าย
อ้าวไม่มีมะนาวต้องยกเลิกไหม
ไม่เป็นไรครับผมว่า
นี่น้ำส้มสายชูไปก่อนก็ได้
ใช่
เอาไหมน้องใส่ไปให้มันเปรี้ยวแบบคือเรากินเปรี้ยวดีมาเยอะแล้วเรากินเปรี้ยว
มือไปเลย
คว่ำลงไปสิ
แต่อันนี้ดีอันนี้ดี
ต้องแยก
ตกลงเอานิดหรือเอานู้น
เอามันต้องได้เมนูเดียวเหรอ
กันเขาทำคู่กัน
ทำคู่กันน้ำจานต้องใบใหญ่กว่านั้นแล้วเฮ้ยอาจารย์ใบใหญ่มาก
เอาจานใบใหญ่ครับ
เนี่ย
อันนี้จานดาวเทียมหรือจานรองข้าว
จานในจาน
ไปเลย
อันนี้หยิบออกมาเอ้ย
มันเยอะมากเลยอ่ะ
ผมขอจับนะครับผมล้างมือแล้ว
ล้างมือล้างมือ
ชึบชึบชึบ
ชึบ
สีแดงแต่เป็นที่สองเอาละครับ กลับมาช่วงสุดท้ายของเรานะครับและช่วงนี้สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเป๊ปซี่ โอ้โห บอกทำไม่เป็นแต่ติดก่อนเพื่อนเลยทำไมเราช้า
เราแบบยอมพี่เขาครับ
ตัวชูโรงของเราคืออะไรน้ำจิ้มหรือไข่
ผมว่ามันต้องไปด้วยกันครับ
ขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ได้
และอันเนี้ยทั้งในจานไปด้วยกันไหมฮะ
ไปด้วยกันครับทางเดียวกัน
และเมนูนี้มีชื่อว่า
ไข่เยี่ยวหมา พริกแกงครับ
ไข่เยี่ยวหมา ผัดพริกแกงครับ
ชื่อเมนูเนี่ย
มีพักหายใจด้วย
ผิดหวังนะเนี่ยนี่ผิดหวังนะเนี่ย
ทำไมผิดหวังที่ชื่อเมนู
ไข่เยี่ยวม้าผัดพริกแกงแล้วจบเหรอ
ไม่เขาพักหายใจ
พักหายใจ
แล้วคุณจะทานภายใน3 2 1ไปครับ
อ่ะ
อ้าว
อุ้ย
พริกแกงนาง
อุ้ยดีนะเนี่ยสัญลักษณ์คือดีนะ
ขาดหวาน
อาการคือดีนะ
ขาดหวาน
ขาดหวาน
รสชาติไม่ดี
ไม่ทำไม่
แต่
แต่หอม
คิดได้ รสมันยัง ขาด ความหวานความเค็มมันยังน้อย
ขาดกลมกล่อมขาดกลมกล่อม
ใช่ใช่แต่
แต่ไอเดียดี
มันสามารถผัดกับพริกแกงนะ มันไม่ได้เหม็นไข่ยุมาเนาะ
ไม่เหม็นถ้าปรุงรสเก่งๆนี่คือได้นะพี่ไก่
นี่นะ
เหมือนผัดพริกขิงหมูพริกขิงอ่ะแบบนั้น
ได้เลยนะหนูว่าหนูรู้สึกว่ามันมีเค็มมีหวานปลาแรมด้วยนะสำหรับหนูอะ
ถ้าหวานอีกนิดนึง
หวานอีกนิดนึง
หวานอีกนิดนึง
หรอ
อร่อยเลย
ชิมไข่
อ่ะไข่
พี่ต้องออกแนวหิวอะ
แปลว่าอร่อย
แปลว่าอร่อย
ก็อร่อยนะพอได้ไม่ไข่ไม่คาว
เพราะว่าเครื่องแกงมันดับแล้วไง
เนาะมันดับ
เครื่องแกงมันดับ
ถ้าเธอไม่อยากคาวเธอเอาตัวเครื่องแกงถูเครื่องแกงถู
เฮ้ย
มันไม่เสียแรงเลยพีทฉันไม่เสียแรงที่ได้มายืนดูเธอ
ครับผม
เธอทำออกมาได้แบบ 0.29%
ฟอร์ดครับและเมนูนี้มีชื่อว่า
ไข่เจียวต้องใส่ไข่ครับแต่ถ้าอยากโดนใส่ใจต้องมาหาผมครับ
ไข่เจียวต้องใส่ไข่
ไข่เจียวต้องใส่ไข่
อันนี้เป็นคำกร
แล้วก็อะไรนะ ไข่เจียวต้องใส่ไข่แล้ว
ถ้าอยากให้ใส่ใจมาหาผม
เอาหนูใส่น้ำจิ้มให้ก่อนนะพี่ไก่
โอเค
พี่บาทน้ำจิ้มนะ
ครับผม
คุณนงใส่น้ำจิ้มให้โอเคใส่เลย
เราจิ้มหน้ากัน
เฮ้ยอร่อยเหรอ
น่าสนใจ
กุ้งไปเลย
นี่ขนาดเขาไม่มีมะนาวแล้วเนี่ยแต่ต้องใส่
จริงๆอันนี้ไม่อวยใช่ไหมครับ
ไม่อวยอร่อย
ไม่อวยแบบไข่
ทีนี้มาลองไข่เค็มบ้าง
น้ำมัน
ไข่เจียว
น้ำมันในผักทำไปนิดนึง
หนักทำน้ำมันไปหน่อย
ตายแล้ว ไข่อร่อย
ไข่ก็อร่อย
ไม่ใช่ อันนี้หนูกินเอ๊ะไข่ต้องกินนะนั่นนี่นะ
พูดอะไรวะ
ไข่เจียวเนี่ยถ้ากินกับข้าวโอเคถ้ากินเบียวๆ
เค็มไปนิด
ไม่นิด
เยอะเลย
น้ำมันเยิ้มไปหน่อย
ใช่
เยิ้มไปหน่อย
พอกิน
เอ้ยแต่จะไม่มีข้าวเค็มนะพี่
เออ
ไม่มีข้าวเค็ม
กินกับข้าวแล้วเค็ม
จุติคือมันเค็มไปหน่อย
เนาะ
ไข่ไม่เป็นไรข้าวแข็งแล้วล่ะ
หักกระเด็นข้าวนะหักกระเด็นข้าวนะ
ลืมฟรีครับ
ไปแล้วไปไปไป
อะไร
ความเค็มตาม
ความเค็มติดปาก
ไปสิ
แรงว่า
เอาละครับและสีที่ชนะได้แก่ ยกครับ เสมอ ทำไมฮะ
คือเป็นเมนูเก๋ๆที่ คือประทับใจในความที่ผัดพริกแกงแล้วมันดับคาวของไข่เยี่ยวม้าได้เลย มันไม่รู้สึกคาวหรือขนาดกินไข่เล่นนะก็ไม่คาวพริกแกงของเขาดีเพียงแต่ว่าการปรุงรสอ่ะมันอ่อนไปนิดเดียวแค่นิดเดียวนะ
ใช่ นิดนึง
รสชาติในส่วนของน้องฟอร์ดเนี่ยผักบุ้งดีเลยอ่ะ
ผักบุ้งกับน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มกรอบ
ไข่มันเค็มอ่ะไม่น่า
ไข่เค็มคือมันมีข้อเสียคนละนิดคนละหน่อยนะ
โอเคครับอ่ะเข้าไปชิงแจ็คพอตทั้งสองท่านเลย เข้าไปชิงแจ็คพอตของเราสองคนแบบนี้นะฮะกติกาง่ายๆครับเราจะมีตั้งแต่0 บาทถึง 20,000 บาทนะฮะส่วน55ตรงนี้คือหัวเราะสมน้ำหน้าไม่ใช่เงินรางวัลนะ แต่ได้รางวัลเท่าไหร่ครับอย่างที่บอกว่าเข้ามา2คนแบบนี้หาร2นะฮะส่งตัวแทน1คนครับหมุนลงแรงๆได้เลย
เอาเลย
แรง
เท่าไหร่ฮะ โอ้ยโอ้ยเฮ้ย1,900 บาทหาร2โอเคฮะอันสุดท้ายครับให้ทั้งสองท่านฝากผลงานเลยครับ
ครับผมก็ขอฝากพวกเราสองคนด้วยนะครับทาง MAY Official นะครับทุกช่องทางเลยครับทุกคน
ใช่ครับ แล้วก็ฝากคอนเทนต์รวมถึงงานต่างๆของพวกเราด้วยนะครับ ก็ตอนนี้กำลังเดินสาย fan meeting ที่ต่างประเทศอยู่ครับ
ว้าว
โอเคครับยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านมากๆนะครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
เอาละครับแล้ววันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์เวลา 8:15 วันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ